นั่งหลับอยู่นี่ก็ได้ค่าหวยแล้ว
สิ่งที่เราห่วงตอนนี้เราไม่ได้ห่วงเลขดังเลขเด็ดเลขเก่งเลขอะไรหรอกครับท่านประธานเพราะไอ้นั่นจะหาง่ายกว่าหวยใบละ80ครับท่านประธานแต่ยังไงก็แล้วแต่เราก็ต้องแก้ไขกันต่อไปเราต้องหาทางแก้เพราะว่าปัญหาเหล่านี้เนี่ย มันเรื้อรังมานานไม่ใช่เฉพาะรัฐบาลชุดนี้นะครับมันหลายรัฐบาลมาแล้วเพราะเนื่องจากว่ามันเกี่ยวข้องกับเสือ5ตัวนะกองสลาก นะฮะพวกเสือ5ตัว นะเม่น4ตัวและหมา8ตัวเนี่ยครับ
หมา8ตัวมาจากไหนครับ
ก็กระจายเป็นยี่ปัวสาปัวโง่ปัวหลายปัวเนี่ยครับท่านประธานมันไล่ลงไปเรื่อยๆแล้วมันก็แพงขึ้นไปเรื่อยๆมันเกิน80มาตั้งแต่ไอ้หมา8ตัวแล้วครับท่านประธาน
แล้วสังเกตดูไหมครับว่าไอ้สลากเกินราคาเนี่ยปล่อยให้มันเกิดขึ้นได้ไง วันนี้ออกมาถึง100 กว่าล้านชุดแล้วกว่า100 ล้านชุดแล้วเยอะมาก
ยังเกินราคาอยู่ไหมครับ
เกินราคา80 บาทนะว่าของหายากแล้วไปทำขึ้นดิจิตอลขึ้นไอ้แบบแอปเป๋าตังค์นะแค่ประมาณ23 ล้านชุดเอง อีก80 ล้านชุดกระจายไปพวก5เสืออย่างที่บอกนี่นะส่งไปตามที่ต่างๆนะเต็มไปหมดกระจายไปหมด ทุกจังหวัดทุกที่ บางครั้งเนี่ยบางคนมีตำแหน่งไม่ต้องขายหวยเองแต่มีคนมาซื้อเสร็จให้กำไรไปเลยครับฉบับละ10 บาทครับท่านประธาน
โดยไม่ต้องทำอะไร
ไม่ต้องทำอะไรก็โควต้าพ่อเมืองทั้งหลายนี่แหละครับท่านประธานครับ อยู่เฉยๆครับเรียบร้อยเนี่ยไปทำอะไรนั่งหลับอยู่นี่ก็ได้ค่าหวยแล้ว
ไม่อยากให้รบกวนท่านนะ
หาหวย
ยกอะไรล่ะ
ใครว่าอะไรผมครับ ผมกำลังนอนฝันหาเลขอยู่ ท่านมาเกี่ยวอะไรกับผม ไปแค่นี้พอ
ท่านประธานครับเอาไปว่ายืนให้ตรงก่อนเถอะท่านประธาน